ลุ้นกันครับพี่น้อง ลูกนกครับ ลูกนก เห็นลงมากินครับ ดูครับ สูตรนี้จะได้ผลไหม เอาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว ลุ้นครับ ลุ้น ลุ้น ลูกลายครับ เห็นมานอนนี่หลายวันแล้ว แต่ว่าเอาไม่ได้ครับ ตอนนี้ลงกินที่พื้นครับ ไม่ได้กลัวเท่าไหร่นะครับ ดูครับ มา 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 เดินไปลูก เดินไป ดูสิ เข้าเขาวงกตสิ ดงดอกเหมยครับ ดงดอกเหมย ไป เข้าไป เข้าไป นั่นแหละ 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 เข้าไป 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 เดินเข้าไปลูก เดินเข้าไป นั่นแหละนะครับ ดงดอกเหมยครับ ค่ายกล ค่ายกล ดูครับ ลังเลหน่อยนึง ลังเลหน่อยนึง ลูกลายครับ น่าเก็บมาก ลุ้นครับ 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 อ้าว ถ้าจะไล่ก็กลัวว่าจะเตลิดนะครับ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ จังหวะไม่ให้ จังหวะไม่ให้ครับ ไม่ครับเดี๋ยวนี่ลงก่อนหน่อยนึง มาอีกแล้วตอนนี้ไปพาเพื่อนมาครับ เป็นคู่ไข่มาสองตัว ตอนนี้อยู่บนหัวกรงเขาชวาเนี่ย ดูว่าจะลงไหม จะลงที่เดิมไหมนะครับนู่นนะตัวหนึ่งอยู่บนหลังคา นู่นครับนู่นครับ ดูครับ นู่นครับตัวหนึ่งอยู่บนหลังคานกพิราบ ตัวหนึ่งอยู่บนกรงหัวกรงครับ ลงแล้วครับตัวนั้นลงแล้ว เอาแล้วครับลงแล้ว ลงหนึ่งตัวครับ อีกตัวยังอยู่ข้างบนนะอยู่บนหัวกรง ดูครับดูครับจะลงไหม ลงไม่ลงครับลงไหมฮะ ลงไหมลงไหม ลงพื้นไหมดูครับ มองมอง จะลงกินในกรงก็ลงไม่ได้นะครับ แต่บนพื้นนี่อาหารเยอะเลยนะครับ ลงไม่ลง ลงพื้นไหม ลงแน่ครับมองละมองละ มองข้างล่างแล้ว ลงพื้นด้วยกันไปนู่นแล้ว ดูสิ จะเข้ากับดักไหนมาตอนนี้ดูไม่ออกครับผู้หรือเมียตัวเล็กอ่ะ ดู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  เดินไปแล้วครับ เนี่ยเผลอเหยียบไม้แล้วกัน ตบแปะเลยนะครับตอนนั้นนะ เดินกลับมา เห็นไหม เห็นคอนไม้ไผ่ไหม โอ้ นกกระจอกเหยียบก่อนหรือเปล่า ดูครับ ดูครับ ของกินเยอะครับ ของกินเยอะ เด็กเลยชอบ มา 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 เข้าสู่ค่ายกลดอกเหมยมา เดินมา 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 เดินมาลูก เดินมา นั่นแหละ อยู่ข้างหน้า เดินมา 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 มาลูกมา นะ นั่นแหละ ไป เรียบร้อยครับ นี่แหละครับ เรียบร้อยแล้วครับ พี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ เป็นไง เรียบร้อยครับ เจอค่ายกล ค่ายกลนะครับ เรียบร้อยครับ นี่ง่ายๆ ครับ สไตล์แพะพารวย โอเคครับพี่น้อง เอามาฝากกันครับ